Civic หน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่า Civic FE แล้วมันคุ้มค่าไหมกับความเป็นมือ 2 ด้วยเรทผ่อนด้วยราคา เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนครับ คันนี้ตัวรถปี 2021 เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Civic นะ รุ่นที่เรียกได้ว่าผ่อนเบาๆ ค่างวดสบายๆ แต่ก็ได้ขับสมรรถนะของ Civic แล้ว เห็น body รถไปหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับ รับประกันโครงสร้างรถให้ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับ แถมมี warranty ผ่านศูนย์ฮอนด้าให้อีกออกรถไปจะได้สบายใจนะ มาดูตัวรถกันนี่ความเป็นตัว Civic EL นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบเนอะกุญแจได้ระบบ keyless แล้วเรียบร้อย และดูภายในครับนี่ ภายในของเขาเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังนะ ก็เรียกได้ว่าไม่อมความร้อนเนอะขึ้นมานั่งนะครับ กระจกทุกอย่างเขาปรับไฟฟ้าแล้วนะ ปรับไฟฟ้าหมดนะครับ และนี่ได้ Adaptive Cruise Control หรือ Honda Sensing เบรกอัตโนมัติดึงพวงมาลัยเวลารถออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ดูดตูดคันข้างหน้าได้เลย แล้ววิ่งไม่เยอะครับ 33,000 กิโล ถัดมาหน้าจอของเขาเห็นไหม ดู map เชื่อมต่อแอป Apple CarPlay ได้นะครับ มีแอร์แบบว่าออโต้เนอะยิงกดไปออโต้เลย เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมโหมด Econ ประหยัดน้ำมันมีให้นะครับสรีระการนั่งขับ โอ้โห ก็ขับซีวิกอะมันก็คือทรงซีวิกอะขับยังไงก็ขับดีถูกไหมล่ะอ่ะดูโครงสร้างกันต่อ นี่ครับ รายละเอียดโครงสร้างรถนะ แล้วค่าตัวมันคุ้มค่าไหม ด้วยเรทผ่อนคุ้มค่าไหม คันนี้นะ เครื่อง 1.5 เทอร์โบปี 2021 วิ่งแค่ 30,000 โล ค่าตัวก็ประมาณ 700,000 กว่าบาท แต่ถ้าเรทผ่อนเนี่ยแบบฟรีดาวน์นะ 13,000 เองนะ 13,000 เรทฟรีดาวน์แต่ถ้าใครมีงบดาวน์วางดาวน์ค่างวดถูกลง เผลอๆใครเครดิตดี อาจจะเหลือ 12,000เฮ้ย มาดูด้านท้ายกันหน่อยครับ เปิดท้ายขึ้นมา ตัวนี้เปิดขึ้นมาก็จะมีอุปกรณ์ยางอะไหล่เนาะ ตัวนี้เขาจะให้เป็นยางอะไหล่อยู่นะครับทุกคน ถัดมาดูตัวรถฝั่งนี้กันหน่อยดีกว่า นี่เปิดขึ้นมาปั๊บ เบาะหลังนะครับอันนี้รถเพิ่งมาถึงร้านนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ เดี๋ยวรอทำความสะอาดเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ ใหม่กริบแน่นอน โครงสร้างเดิมๆแบบนี้ ดูรถมือสองก็ดูโครงสร้างนะ หลักๆ เลยการจะซื้อรถมือสองโครงสร้างขอไม่ชนก่อน ถ้าสมมติว่าโครงสร้างผ่านแล้วรายละเอียดที่เหลือ ไปคุยกับทางร้านได้ถูกไหมล่ะว่าเฮ้ยเก็บรายละเอียดตรงนั้นตรงนี้ให้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย เพราะร้านผมเนี่ยเก็บรายละเอียดเหมือนรถใหม่ที่สุดอย่างที่บอกแหละ มือสองใครไม่ต้องสนเพราะมันคือมือหนึ่งของเราครับ เราจะทำรถมือสองแบบเนี้ยให้กลายเป็นมือหนึ่งของคนที่มาออกรถที่ร้านเรา เพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะ กดหัวใจกดติดตาม และทักมาโทรมาได้เลยครับ จองล็อกรถไว้ก่อนจะได้ทำเรื่องกันนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย